ไผ่หญ้า
<laughs> กล้วย
มันบ่แม่นเฟือง
แล่นเสียวเสียว
มันกินไม่ได้นะ
กำลังสีทำกระท่อมไปนะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง หยุดก่อนนะ
เฮ้ยหยุดบ้าทางหลังเจ้านะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
ว่ายที่เล่นน้ำหลัง
พ่อกับไผ่หญ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปเฮ็ดกระท่อมปลายนาอายุขึ้น
<laughs>
น้องดำเป็นหัวหน้าทีม
ไปก่อนมันอะคายหัว
อ้าว
<laughs>
งานเข้าอีกแล้ว
งานเข้า
จับไม้มันตีอยู่ไปเลยไปเลยจับไปเลย
ร้อยร้อย
พ่อ
ร้อยทางหลังเจ้า
มา ยกตีค่ะไปแล้ว
ไปกระใจไหมบัดนี้
ใส่ไม้เก้าโบดำ เนี่ย
โอ้ยบุกขิดแต่หึ่ง เพิ่น
เราไม่คิด
ไปได้เลย
คืออะไรคือเก่า
ไม่ก็ค่อยไล่
เอาใจไปแล้วกันเถอะ
เปิด
เอาไปก่อนเด้อฮะ
ไปอยู่ข้างกลางเอา
เอาอยู่ที่ไหน
ไว้มันพอแล้ว
<laughs> เฮ้ยบอกป้องอะไรขึ้นเลย
โอ้ย พอเอาออกคนนี้
ตอนนี้แดดแดดพี่น้องเอ้ย เที่ยงแหละ ไปออกก่อนเป็นบริอาร์ต
เอาออกอีกดัง
ไปได้อีกแล้ว
โควิดดำเอ้ยมันกว้าง
ภาพยักษ์ดำ
โอ้ยผมมีการค่ะ
แม่เฮ้ยแม่นแท้นะเจ้ามุนทางนี้มันมา
นี่ก็ได้
ไปเลยไปเลยมันสิอัด
ไปแล้วบ่ไปพี่น้องเอ้ย
อ่ะดีๆดำๆอย่าให้มันออก
แล้วน้อง
เห็ดก็เห็ดในห่มเลยได้
เฮ็ดไหน
ห่มแล้ว
เฮ็ดตกกระดานนะ
เออ ใกล้ไปต้องคุ้มมาเลย
ตกกันถึง
เนาะ เก่งบ่ ดำ สู้ๆสู้ๆเห็นแล้วนะ
สบายดีป่ะลุงโง่จ้า
ป้า หน้ากะลีรอ ดำเอาทางหลังก็บ่เอาเอื้อทางหน้าก็บ่เอา พี่น้องเอ้ยหลักก็ไม้พ่อใหญ่เลยบัดนี้ ดึงแห้งงูอ่ะระบาลงจับหลัง เฮ้ยเขาเจ้านี่ไม้อ่อนได้นี่
ถูกยาวค่ะคนไหน
โรยเฉพาะกูอ่ะ มันอยากมากิน
ปล่อยออกมาเลยเหรอ
ขอนชอบ
นี่ลำนี่ นี่ลำนี่ได้กี่ดอกเนี่ย
รีบไปเอากล้วยออกมาเฮ้ยร้อยมาสิทางนี้ร้อยคอยไปเอากล้วยออกมา กูแล้วปะกับ หัวหน้ามิสเตอร์ดำ น้องดำมานี่ลูกล่า
น่าจะไป
ฮะ ไปทำกัน สวัสดีปะลุง
ไม่อยากจ้า
<laughs> ว้าวดีๆ สบายดีเลยจ้ามันวะ
มาดัง ไปต้น
มาดูออแอกันนะ เขาเห็ดน้อยหนึ่งก็เป็นล่มนี่ก็ได้
มินบ่จักหัว
หน่อยสุดยอดแล้วหมวกบริษัท เสือยังซ้ำมือเลย
คนคือกัน บ่แม่นควาย
ร้อย ร้อย เจ้าบริเอา ก้อนตีมาถูบมาถิบเนี่ยบ่
ยับมาเฮาจิลี
พันง่ามาให้เด้ ตัวบ่แม่นใส่ อันนั้นได้
เอออยากได้ก็มาเอาโลดเฮ้ย
ไป
มาเอาไฟแล้วก็เอามาโลด
โหมันก็บ่ได้เอามาแหล้ว
โอ้ยปัจจุบันไม่อยู่ตรงไหน
มันอยู่นำกันบ่กับปูน่ะ
เออสิทำมือยังลายคนก็โดด
กระปูจังซี่นะ
โอ้โห
อลีติ
มันได้มันสิเลี้ยวคันนี้ว่าพากันมือไปไปไปนำกันพโยง
เอ้ยจะพ่อบ่สั่งให้เมียแบกมาสองลำสามลำ บ่เจ้าของไปตันมาให้ลำน้อยๆนึงพี่น้องเอ้ย
เย้า
ทีมงานเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องโอ้ บัดสดมาได้สดแต่ห้าวเลยเนาะสดหลายคนก็ต้องเห็ด <laughs> กันก็ยังสด อีจอยมันย่างจังมาจากได้ไหม
ไปเสียเดี๋ยวนี้
กินหลาย เฮ้ยอีตีนเฮ้ย กินตีน ตีนไก่ดอกบ่แม่นตีนเตง
มาเฮ็ด
ทาตอก
ตีนไก่กับมืดเลยซ่าลงไปกินแกง
กล้วยเขาเจ้า
โอ้ยโหเดี๋ยวมาต้นน่ะใช่บ่
ได้ก็มาเป็นไข่เป็นไอ
เหงื่อบ่ได้ออกจ้ะ
อย่าเอาตีนมาใกล้ไรดำเลย เจ้าบายะบ่
ไปย่านจ้ะ
เฮ้ย ยกโทรศัพท์ไปทางนั้นเฮ้ย เฮ้ยยกโทรศัพท์เลย พี่น้อง สิให้ทีมงานเห็ดตูบน้อยจ้างเขาละหาบาท
คันไทยขยันคันแข็งก็สิได้ประมาณโบนัส 7-8 บาท
<laughs> โอ้ยเฮ้ยโบนัส3 บาทเท่านั้นแหละของกันมันอยู่ใน5 บาทเด้
หมดแล้วอัน7-8 บาทนะตั้งหาก
หัวที่บีเตะอีกแล้ว
ไปเขาอยากได้โบนัสนะ
อันนี้เขาใช้โบนัสจักบาทเล่นแต่น้ำ เบิ่งคักเลย
ปากนะ
ยืนอยู่ดำ
โอ้
แห้งๆโซ่แห้งๆ
มันบ่ลง คือมาตีงเลย
โอ้ยคือ
คือมาตี
ขึ้นแล้ว
ลวกมานี่
โอ้ยคลิปนี้สงสัยสิบ่เห็นตูบน้อยสิได้ลงก่อน
เอาแล้วจะคือบ่ ว่ากำลังสิมาดึงนำไปแล้วเลย
แกไปสิทธิ์นะเฮ้ยมันแนว โอ้
โอ้ยแดดจะต้นน้ำบาทหนึ่ง
ไปอยู่ห้องกันแอร์พอตีบ่อยากแดดกันเลย
ว่า
เป็นได
เงินเจ้าบนตีแม่นะคุณ
ว้ายเขาไปเอา มองได้มีแอร์กับไปเลยเฮ้ย
นี่
9 บาท9 บาทไอ้ใคร
อ้าว คนละ5 บาท5 บาทไปสิ20 บาท โดดแม่งัว
จะให้5 บาทเนาะปัจจุบันเยอะ
มึงยก
ไปตีนนี้เลย
ไอ้ใครที่เหนียว
หาไปตัดไม่ท้องตาเขาอีกแหละ ท้องตายังมันอะไรเนาะ
เนี่ยแดดตอนนี้พี่น้อง อุ้ยดำ แปลมันหมดน้ำด้วยค่ะ หัวคำมึงแลดลงนี่กูให้2 บาท
โอ้ยเศร้าเลย
บุลง มันลงกับซ้อไม่ลูกนั่งเบิ่งที่สื่อบ่เด่น ให้มันหากินแค่นั้นแล้ว
ตัวนี้
ง่ายหนาหนา หนา
โอ้ย คือเน่าที่สุด ไม่บางใดนี่คันฟังว่าวนี่
แมง ดึงแห้งดีกว่า
ดำมึงลอยหลัดมาได้อยู่นี่ อู้ยขี่กระปุก
มันเลิกเกินเลิกอะ
มามามาระเบาแล้วละสามลำ เอาลงไปยังนี่นะ
น้ำมันเน่าเอาเสียไว้
มันเองกันนั่นพ่อนี่
มันน่ะแตกกันบ่ได้อันนี้นะ
จับลำเอาไปเลย
ได้ไข่มดดำมาขึ้นมานะ
ไม่สี่ลำเลยเฮา
มาเอาไม่ระเบาไปนะ เต้งเอาไปสี่ลำเลยรอบเดียว
แต่สอง
แต่เช้ายังสี่ลำมาไปรอบเดียว
เออเฮายังสอง
เช้าจ่อยลำเดียว
เฮาก็ไปอีกอันหนึ่งเนี่ย ว่างตัวบ่ชิ้นตัวจะไปครั ไปหาก็เอาไปนำนี่
ประมาณ6 โมงแลงผู้นแหล้วสิได้ จะได้จ่ายเงินเนี่ยนี่นะ
เฮ้ย อีหยังก็ย่างรอบ้านบ้านนะ
ก่อน
ฮะ
ก่อนนะ
เออ
โอ้ย นี่แหละยังมีผัวมีเมียนี่ค่ะ ผู้บักเหลือกู ดึงแม่
ขึ้นมา
ยังบ่ทันทองสิแล้วพี่น้องเอ๋ย
ของมึง
หายได้นี่ เดี๋ยวน้อยหยาติ้งก็แล้ว
อยากซอยอันนี้ก็ได้
กูว่ามาเลี้ยงเองรถบริษัท
นอนเปน้ำเอิญ
เลี้ยงได้เขาคุกมา
มึงถอดว่ากลัวมาถิ่มบ่สานี่นะ
เออพอมันไม่ได้นะพอมัน แพ้ไปทางไหน
บอกแต่ตายอยู่เงื่อนอยู่ที่สอง
เขาก็เผากล้าเผาบุ้งหรือเปล่า โอเคแล้วบ่ซ้ำนะ มันคือสูงแท้
พอแล้วเฮ้ยจำนะ
พอกับพอ
ไม่ให้แม่แคทเลี้ยงอีกแล้ว มันกูละมึง
บางอย่างอะพันลีลา
เอาซ้ำนี้บ่
พันน้ำลัง
ซ้ำนี้แล้วเนาะ คันสูงแล้วอย่ามันอัน อย่ามันผ่า
มากูจะเอาขึ้นบ่า
มองลงเลยเห็นอะไรบ่นี่
อันนี้อ่ะ นี่นี่อ่ะ อันนี้อ่ะ
เฮ้ยมึงดูเฮ้ยมันแบกไปละ
เนาะ โธ่ ห้อยห้อย
ใจเฮ้ยแบกใจ
ใครไม้แล้วนี่ตัดโลด เอาลงแล้วเห็นซ้ำมันสิซ้ำกันบ่ เดี๋ยวเจ้าขีดอยู่นะ ห้อยมันคือสูง อ้อยเอาลงเถิน ก็แล้วมันคือสูงแท้ว่าซั่น เออ พังพัง
บ่เอาซ้ำตัวนี้บ่เฮ้ย
เออ บ่ซ้ำ
เอาแล้วบักเลย มันกระทุ้มเนี่ยมัน บักห่าโซ่พนังอ้วอ้วอยู่
มันต่ำ
อันยกขึ้น
ช่วงคุ้มหลอกของเจ้า
ยังคือเอาสามกันน่ะนี่
คุ้มแล้วเหรอเจ้าผมคงจะทำออกเลย
มันสิบ่ตามหัวบ่เนี่ย
ตาม
พิเศษส่งมาแงน พิเศษส่งกระเทิบ
โอ้ย อันนี้ก็จังลงไปดอนยัง
อย่าไปเฮ็ดมัน
เอาอดีตลงเลย
บอลอยู่แล้ว อันนี้เขลงลงนะ มันเลิกนะ
เออ
เอาเสียม เอาเสียมเขี่ยดินลง
ลงมาหลอดแต่เด็กๆ เขากูบ่ออกนี่มันงูอันแบบ เออ แม่นอันเป็ดมึงต้องกินบ่
ตัวใหญ่
ปาดมหาเหล็กบ่เนาะงัวพลังก็ได้ว่างัวออกมาซะดอก
ว้า
ว่าแล้วจะจ่อยไล่สัตว์ผูกเงินเขาปาก
ต้อยนั่นลงนะ
มึงก็เสียมึงกายจะมึงดูฮะ ดำแน่ๆในดำ
อันอยู่เข้ามาทางในเนี่ยรักนะมาสิออกนอก
เฮ้ยอยู่อะไรจังซี่ เอออยู่ทางละเช้าเออ
เนี่ยไปนั่นดำตามไปนั่น
สรุปแล้วผู้เหตุคอกนะเลือก็บ่แม่นเฮ้ย ผู้เหตุยังเกาะกระท่อม ผู้กระท่อมแล้วเลือแต่สองคนนี่ไปเบิด ตอนแรกๆน่ะหลายแต่ก็อย่างพี่น้องเอ้ย เขาสิได้กินแต่สองคนเขานี่แหละ
เอออันประมาณ2 4มีชาวจอยกับน้องดำ
เออเขายังเออจุ่มเนี่ยยังไปซื้ออัน แนวกินเนาะไกลน่ะหายเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปนะบ่มีในโควต้าแล้ว
อืม เฮ้ยในหัวมันบ่ได้พันออกบ่
พันแล้วยัง พันอย่าพันอย่าพัน แต่ว่าบอกว่าใหญ่บ่นะโว้ย
ใหญ่
ทำเที่ยง มันใหญ่นะมันตัวนี้ผู้ห้องออกลายเนาะ
อย่าแล่อย่าแล่มันสิล่มนะ
ยังคือมาคำมามืดแต่ ยังแต่ไฟหยาเด้อบ่
พออยู่ติ
โอ้บ่เป็นตา
ข้างละ15เนาะใคร
มันบ่ได้ดอกสองโตนะเฮ้ยมันไฟหยาสั่น ของตะกี้เอาไม้เอามาไฟแทกมันนี่ก็ เอาตามมันไม้อัน
กระท่อมเลย สวัสดีปะลุง สวัสดีปะลุงก่อน เฮ็ดกระท่อม โดย สวัสดีปะลุงเลยเนาะ โอ้ย
มาลว่าใหญ่
พ่อว่าใหญ่ลูกว่าน้อย
ลูกสาวมาว่าน้อยเด้อ
อ่ะสบายดีปะลุงกันลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขันเจ้าบอกสบายดีคอยบอกอีจูเนียร์อยู่ไส
ให้กำลังใจก็เลย
สบายดีปะยุ่งก่อน
เรือนี่มันต่อ
ปิดคลิปแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ
โอ้ยบ่มุ่งบ่ ฮะพี่กี้ก็ได้
ไปเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
คลิปต่อไปขอบใจทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง
พอมันแต่โดนแล้ว
กดแชร์กดติดตาม
เฮ้ยคลิปเนี่ยถ่ายแต่เที่ยงจน4 โมง
พอกันคลิปหน้าสบายดี
ไปละพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งคลิปตัวนั้นสงสัยจะไปต่ออยู่สองน้องเสลาอยู่ตอนโมง พอบ่